สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ผ่านช่วงสงกรานต์กันมาแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แต่แน่นอนว่าเราไม่พลาดกับการรวบรวมเกมมือถือเปิดใหม่น่าเล่นหลากหลายประเภททั้ง store ไทยและ store ต่างประเทศ มาคัดสรรจัดอันดับเป็น ห้า เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเองเนาะยังคงอยู่กันแบบยาวๆไปเลยนะคะโดยเกมที่หยิบมาจัดอันดับในแต่ละครั้งนะคะ เราก็จะอิงมาจากเกมเปิดใหม่ทุกเกมจากอาทิตย์ที่ผ่านมากันเลยเนาะรับรองว่าไม่พลาดเกมเด็ดๆใหม่ๆน่าเล่นอย่างแน่นอน ส่วนจะมีเกมอะไรถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหมก็ตามไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่เกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่ ห้า กันก่อนเลย นั่นก็คือเกม Lord of Hoshi เกมมือถือแนว Turn Based RPG จากค่ายกวางโจวเทียนตี้เน็ตเวิร์กเทคโนโลยีที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยออกเดินทางผจญภัยในดินแดนแฟนตาซี มาพร้อมเหล่าตัวละครหลากหลายสายอาชีพ คอนเทนต์จัดเต็ม ทั้งภารกิจรายวัน ล่าสมบัติ roguelite ล่าบอส ตัวเกมเนี่ยมาพร้อม character design ตัวละครที่สวยงาม งานภาพกราฟิกสไตล์อนิเมะชวนเล่น เสียงพากย์แบบจัดเต็ม และอื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบน store จีนทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลยมาต่อกันที่เกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่ สี่ ที่ตามมาติดๆนั่นก็คือเกม Devil Book เกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จากค่าย Angel Game ที่มาพร้อมเรื่องราวในโลกหนังสือภาพสุดเข้มข้น แท็กทีมเหล่าตัวละครจิ๋วที่ต้องออกเดินทางแก้ไขปริศนาในเรื่องราวต่างๆ ตัวเกมมาพร้อมระบบการบังคับเล่นง่าย ระบบ auto ระบบ Emotion เสียงพากย์สุดน่ารัก งานภาพกราฟิกน่ารักชวนเล่น เปิดให้บริการในเวอร์ชันภาษาอังกฤษบน store สหรัฐแคนาดา ทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย มาถึงครึ่งทางกันแล้วกับเกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่ สาม นั่นก็คือเกม Disgaea RPG เกมมือถือแนว RPG จากค่าย b r o d e Game และ Forward Work ที่บอกเล่าเรื่องราวในโลก New World หยิบเอาเหล่าตัวละครจาก Disgaea มาออกเดินทางผจญภัยต่อสู้แบบ Over the Top สามารถอัปเกรดตัวละครได้สูงสุดถึงเลเวล เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เวล ปลดล็อกเนื้อเรื่องใหม่ ทำภารกิจท้าทาย Overlord Tower อัปเกรดอุปกรณ์และอื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบน store ไทยในเวอร์ชันภาษาอังกฤษทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย มาถึงเกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่ สอง ที่มาแรงไม่น้อยนั่นก็คือเกม Smash Legends เกมมือถือแนว Action พี วี พี Multiplayer จากค่าย LINE Games ที่มาในรูปแบบการต่อสู้กลาง arena เน้นตะลุมบอนจบภายใน สาม นาที ค้นเหล่าตัวละครที่มาพร้อม skill สุดเท่ให้เลือกสะสม เลือกใช้อัปเกรด ปลดล็อกเนื้อเรื่องลับ มีหลายโหมดทั้งยึดดินแดน Deathmatch Battle Royale เก็บเกี่ยวดวลหนึ่งต่อหนึ่ง ตัวเกมมาพร้อมงานภาพกราฟิกสีสันสดใส เปิดให้บริการบน store ไทย ทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เอาล่ะ มาถึงเกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่หนึ่งของสัปดาห์นี้กันแล้วกับเกม Kingdom Heroes M เกมมือถือแนว RPG จากค่าย User Joy ที่หยิบเอาคอนเทนต์หลักในยุคเกม พี ซี มาแบบครบครัน เน้นการปรับปรุงให้ดีขึ้น ซึ่งก็มีทั้ง หนึ่งร้อยหนึ่ง map ห้าสิบสาม War Zone การต่อสู้แบบออนไลน์กับผู้เล่น การวางแผนกลยุทธ์ dungeon บอสเพื่อรับบอส drop อุปกรณ์เกียร์มหากาพย์สงครามแห่งรัฐ ระบบเล่น auto และอื่นๆที่มาอำนวยความสะดวกในการเล่น ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบนสโตร์ไทยทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับการจัดอันดับเกมมือถือน่าเล่นในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเกมถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกมไหนเป็นพิเศษอยากโหลดมาเล่นเนี่ยก็ไปดูลิงก์ดาวน์โหลดใต้ description กันได้เลยเนาะ สุดท้ายนี้เข้าไปติดตามข่าวเกมมือถือน่าเล่น คลิป gameplay เกมมือถือใหม่ๆได้ที่แฟนเพจ AppGamer Thailand ช่อง YouTube AppGamer Thailand ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปพิเศษพิเศษก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ บ๊ายบาย